ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน พี่กูได้ยินมานะคะว่าในหมู่บ้านแห่งนี้ตรงแม่น้ำกลางหมู่บ้านอ่ะ มีสัตว์ประหลาดกลางน้ำใช่
จริงเหรอพี่กุ๊กกุ๊ก
วันนี้เราก็เลยจะมาบินโดรนพิสูจน์กันนะคะว่าสัตว์ประหลาดกลางน้ำมันคือตัวอะไร ก่อนจะไปดูนะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ ถ้ากดแล้วไปดูกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้โดรนของเรานะคะ อยู่ตรงแม่น้ำกลางหมู่บ้านเรียบร้อยแล้ว โอเคหุยตื่นเต้นมากเดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูว่าเราเจออะไรไหมหุยมันมีน้ำพุด้วยนะทุกคนนะเฮ้ย ตรงน้ำพุนี้หรือเปล่าที่มีคนบอกว่าเจอสัตว์ประหลาดใต้น้ำอ่ะ เฮ้ยแต่ว่าในหมู่บ้านแบบนี้จะมีเหรอคะโอ้งงเนาะ นี่นี่นี่ตรงพิกัดตรงนี้เลย น้ำพุตรงนี้เดี๋ยวเราลองซูมเข้าไปดูแบบว่าใกล้ชิดติดจอนะทุกคนนะ เดี๋ยวนะ นี่น้ำพุตรงนี้ที่มีคนบอกว่าวันดีคืนดีจะเห็นสัตว์ประหลาด เดี๋ยวนะ <gasps> โอ้ no ทุกคน นี่มัน พี่ก็รู้แล้วว่ามันคือสัตว์ประหลาดอะไร สัตว์ประหลาดใต้น้ำตัวนี้มันคือเจ้า the bloop the bloop คือสัตว์ประหลาดใต้น้ำที่มันตัวใหญ่แล้วก็ปากกว้างมากเลยนะทุกคนนะ ความใหญ่ของมันเนี่ยคือเท่ากับรถสิบสิบล้อหลายคันเลยอะโหมันอยู่กลางแม่น้ำตรงนี้เลยเหรออลังมากเฮ้ย นี่มันโผล่มาให้เราเห็นด้วยนะแต่ตอนนี้มันหายไปไหนแล้ว จู่ๆก็หายไปแต่สีมันดำมากเลยเป็น the bloop black the bloop นะคะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราต้องตามมาเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนได้ยินเสียงกระดิ่งไหม เฮ้ยในหมู่บ้านนี้มีอันโบสถ์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูตรงกระดิ่งแป๊บนึงมันเป็นกระดิ่งแบบเตือนภัยอะไรหรือเปล่านะ นี่นี่นี่ทุกคนโบสถ์ตรงนี้นะพี่ก็รู้สึกว่ากระดิ่งเสียงมันมาจากโบสถ์ตรงนี้นี่ เฮ้ย แล้วใครสั่นกระดิ่ง เฮ้ยไม่ปกติแล้วนะจุดๆนี้ มีคนสั่นกระดิ่งใช่ไหม นี่ไงกระดิ่งอะทุกคนเฮ้ยแต่ไม่มีใครนะ แล้วใครสั่นกระดิ่ง เฮ้ย หรือว่ามีคนตั้งใจจะเล่นเราละเฮ้ยมีคนวางงานเราแล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ยคนปั่นจักรยานนี่เปล่าไม่ใช่มั้งเขาไม่น่าจะไปเร็วขนาดนี้นะ ทุกคนตัวนี้มันเป็นกระดิ่งกลางหมู่บ้านนะคะคือมันไม่มีคนเดินขึ้นไปเลยอะหรือว่าเจ้า the bloop ทำ ไม่จริงหรอกมั้ง เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวนะ เสียงกระดิ่งดังอีกแล้ว หรือว่า มันมีใครตั้งใจที่จะปั่นป่วนกวนเราเราซูมเข้าไปดูที่กระดิ่ง ไม่มีใครอยู่ เป็นไปได้ไงอ่ะเฮ้ย นี่มันหมูชมพู รู้จักไหมคะมันคือตัวอะไร หมูชมพูแบบนี้คือ peppa pig พี่ทุกคนเราเจอ peppa pig มันโผล่มาสั่นกระดิ่งเฮ้ยเดี๋ยวนะ ในหมู่บ้านนี้มีหมูสีชมพูแล้วก็มี peppa pig เหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้ยแดดแรงมากเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมแป๊บนึงนะ ทุกคนตอนนี้เราไปดูที่น้ำดีกว่าเผื่อจะมีปีศาจอะไรโผล่มาอีก อุ้ยทุกคนนี่มันเหมือนน้ำตกมากเลยอะสวยมาก โอ้ย เดี๋ยวนะน้ำมันดูตื้นๆนะมันจะมี the bloop หรือเปล่า เฮ้ยทุกคนพี่โอลุ้นมากว่าเราจะเจอสัตว์ประหลาดอะไรที่มันนอกเหนือจากนั้น แต่ว่าสัตว์ประหลาดที่มันอยู่กลางน้ำแบบนี้เนี่ยมันสามารถสะเทินน้ำสะเทินบกได้เนี่ย คือ หุยแต่ดูดีๆทุกคนซูมเข้าไปดูน้ำใสมากแต่ไม่มีปลาสักตัวค่ะ หรือว่าโดน the bloop กินเฮ้ย นี่มันตู้คอนเทนเนอร์จู่ๆก็ตกลงมา มันคืออะไร โอ้ no เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราบินโดรนนี้ก่อนนะตู้คอนเทนเนอร์มันจะฟาดใส่โดรนเราเดี๋ยวนะ <gasps> ตัวอะไรอ่ะฟุบลงไปอ่ะ ทุกคนทุกคนรู้ไหมว่าตัวอะไรช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวนะ แต่เท่าที่เราสังเกตไอ้นี่นะมันคือ ปลาแปลกๆมีคนด้วยเฮ้ยเขาไม่หนีเหรอ ทุกคนทุกคน ตอนนี้ เฮ้ยแม่น้ำแห่งนี้มันทั้งมีเทียงจุดลึกจุดตื้นแล้วก็มีปลาแปลกนอกจาก the bloop แล้วก็ยังจะมีปลาอะไรพวกนี้เดี๋ยวนะ พี่กูไม่แน่ใจเลยว่าสัตว์ประหลาดพวกนี้มัน จู่ๆก็โผล่โผล่แล้วก็มีพริก peppa pig ด้วย เฮ้ย หรือหมูชมพู มัน หรือหมูชมพูเป็นตัวนำพาไอ้พวกสัตว์ประหลาดพวกนี้มา เฮ้ยเป็นไปได้ เฮ้ยทุกคน แต่ peppa pig ไม่ได้อยู่ในน้ำนะ เราลองซูมเข้าไปดูสิ เฮ้ย เข้าสู่โลกมิติ นี่มัน Sea Eater The Bloop Black The Bloop กับ Sea Eater Oh no มันเกิดอะไรขึ้นทุกคน ดูฟันมันแหลมคมปากมันสีแดง หรือว่า Peppa Pig อยู่ข้างในปากมัน ทุกคนตอนนี้จู่ๆเราก็วาบเข้าไปสู่ในโลกของจินตนาการ ในแม่น้ำที่ Sea Eater กินเรือ Oh no ทุกคนในหมู่บ้านนี้มันไม่ธรรมดาแล้วพี่กุ๊กว่าเฮ้ย ในหมู่บ้านนี้ มันมีทั้งปีศาจน้ำแล้วก็มีทั้งหมูหลอน